ไม่สนใจหรอก
แม่ไม่สนใจเหรอ แม่ไม่สนใจเหรอ
แม่ไม่สนใจหรอก
ทำไมอ่ะ
แม่ไม่สนใจหรอก
เพราะอะไร
แม่ไม่สนใจหรอก
เพราะผักดื้อใช่ปะ ใช่ปะ
ไม่ใช่ดื้อหรอก
เพราะผักดื้อปะ
เขาดื้อ
ดื้อไหม
เขาดื้อมันเขา
ใครดื้อนะ
แม่ของมีเขา
ผักหวานดื้อ
แม่ของเรา
แม่ของเราที่ไหนผักหวานนะดื้อใช่ไหม
ดื้อใช่ไหม
ใช่ปะ ผักหวานดื้อไหม ตอบ ดื้อไหม ผักหวานดื้อไหม ไปแล้วนะ ไหนร้องอย่ามาโนให้ฟังดิ อย่ามาโนดิ อย่ามาโนเร็ว เต้นยังไงอะ